สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel นะครับเดี๋ยวเมื่อนี้เอารถแห่จากจิมซาวหน่วยสองครับผมมา test นะครับก่อนออกงานครั้งแรก ตอนก็ยัง ตู้กลางชุดหลังครับบอลละใส่ เราก็มา test ระบบก่อนครับ test เครื่องปั่นก่อนว่าที่ผ่านบ่ ครับตอนนี้ชุดหนาเฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย สภาพเบิ่ง เดี๋ยวตอนนี้สิ test เบิ่งเสียงครับแล้วก็ ทดสอบชิมไว้จัก สามชั่วโมงครับว่าเครื่องปั่นเฮามันสิไหวบ่เพราะว่าก็ ยังบ่ทันเอ่อ รู้ใจมันปานใดเครื่องปั่น ฮะ
เขาใส่รหัสให้ไหมเนี่ย
ตัว Z ไหม ลากเป็นตัว Z นี่ครับตอนนี้เราอยู่ร้านเคียนโอ้มีบักขาม ห้อยพร้อมนี่ทานถือฝนแล้วกินบ่ได้ขี้เหี้ย นี่ครับบรรยากาศ นี่เป็นร้านเคียนครับเพราะตอนเขาจะปิดหีบปิดฤดูกาลอ้อยแล้ว เป็นพื้นที่ว่างเขามาขอใส่พื้นที่เพิ่น โล่งดีอยู่ครับอยู่นี่ ถ้าลองอัดเบิ่งเสียงลองเบิ่งครับชุดหน้า แหลมมีอยู่สี่ดอกครับตอน โอ้หกสนดอก หกปาก ถ้าซุ่มเบิ่งไกลๆ นี่ครับเสียงแหลม ยังเหลือติดไฟกับตู้ลำโพง เสียงกลางชุดหลังครับ ชุดหน้าน่าจะโอเคแล้วมีตู้น้อย ตู้
การของละการของแนวได้
แปดนิ้วเสริมครับ
การของละการของแนวได้หรือข้างใจไอ้บ่ฉันเลยหนุ่มเนื้อหรือเบาเลยน้องมองไม่เคยสายตาสับเปลี่ยนหากเดียวนั้นก็คือไอ้ตั้งใจสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่หรือว่าบุญของเฮาบ่ โอ้ยเสือสีเทาเทาช่างมาฟอนงามแท้เนาะ คือหาวตะเวนแท้เนาะ เนี่ยพี่จ้าเลยที่
เดี๋ยว
นี่บาง
ได้
คนอยู่โทรศัพท์มึงอันออกแต่สัญญาณเลยขึ้นหน่อย มันเลยเปิดได้หน่อยกดจังไหนมันมันมันก็บ่ขึ้นเออ
ได้ มึงก็กด
ยังเบิ่งเบิ่งสัญญาณมามามันมาหน่อย กูกดขึ้นแล้วมันได้เครื่องเดียว
มึงอะก็กดอันมองอันอันโอเคน้ำเมีย
โอ้โอเคอยู่เสมันบ่มีหรือว่า
นี่
เสเบิ่งกันนะ
การของละการของแนวได้
อ่าจากกี่สั้น
แนวได้หรือข้างใจไอ้บ่ฉันเลยหนุ่มเนื้อหรือเบาเลยก็ไม่เคยใส่
เอ้ย นี่ดิ ตกลงก่อน ครับภายใน จากกี่สั้นอีกว่าหนาโง่เลย ไปขึ้นไลฟ์ครับ หนาท้องในตำนานเลยยังครับ ซี เอช เอ็ม เนี่ย แรงดีอยู่ครับ ซี เอช เอ็ม ก็ได้ บอร์ดใส่เป็นของ เอ็กซ์ แอร์ ครับ มาฟังเบิ่งข้างหลัง
ไปมาหกสิบบาทให้ได้ขึ้นเป็นหกสิบล้านหัวเด้อป่าเด้อ
การเลย
น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำ เดินคล้อยตามกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์
สัญญาณ
นั่งคุยกันอยู่สองคน
บ่ฮอดแล้ว
น้องก็โดน
สัญญาณมันหาย
ตัวไหนตัวไหนมันดังแตก
พี่กอดพี่ฟรี
เดี๋ยว
แก้ตัวด้วยความซึ้งใจ
ของนี่ขยาย
พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอ
ตอนนั้นมีอยู่ขยายอยู่ข้างหนึงครับมันดังอยากแตกๆ
ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจักไม่คืนนี้ หลงไว้วางใจพี่เลยเสียที่โดนพี่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ชายสอดใจหยดความลงเสื้ออ่าน เสื้ออ่านจดหมายมือแต่งงานกอดมือนั้นมือไหมบ่มาส่วนของมีราคาแล้วพัดมาบ่มาไกล โอ้หัวใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมงานจริงหนอ กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาหัวแต่ง เนื้อเนียนน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่
เพลงไหน
นี่แสดงว่าจะแกล้งทำลายเสียที่ได้ผมง่ายกับพี่เสื้ออีหลีจังได้
เขาตอนนี้เปิด เสียงกลางแค่อันเดียว
จังได้
ตอนนี้
เปิด
ยอม
แมน
เปิดแท่นเดียว
ไอโซแล้ว
แมน
กอดน้องแล้วจังแม่นเพิ่น
แท่นหนึ่งเทสต้องเทสใหม่เนาะ
แมน
ทำเฉยทำทรงเป็นเลยเลยปานบอกเคยให้น้องอาย
เดี๋ยวจะรอเอาขึ้น สองแท่นเบิด เดี๋ยวมึงเด้อ
พี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมอายอายไม่รักหรือจะยอมอายอายดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดีเสียฟรีจอยของเพลงกำกาคือในดาวแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า คือหัวเจ้าผู้เคยป้อนเมื่อไปก่อนละลืมนอชาย สร้างเหตุเด
ขยายแค่นี้ดังแตกกันปะ
นออาย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาทามมาครับครับ
ช่วงนี้รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีนะ
เดี๋ยวเอาทามไอ้ หกพันมาครับครับมืองานครับผมวันที่สิบสามอันนี้เสียงกลางยังมีปัญหาครับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนลงครับเดี๋ยวเอาทามมาครับจะมีเสียงแตกๆแค่จักหน่อย
ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บาย
เอาลงไปดีกว่า
ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายดูหรือใจอายบอกมาเย่ดี เสียงพี่จอยฟังเพลงหลังคาคือได้ดาวเจมฟ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปั่นครับมันสิไหวบ่
แจ่มฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้า
ถ้ามันอยากฮ้อนเร็วครับ
คือหัวเจ้าผู้เคยป้อนเมื่อบายกอดแล้วลืมนอชาย สร้างเหตุเป็น แค่นอกอาย
ครับแต่ว่าฮ้อนเร็วครับเครื่องปั่น มาเบิ่งทางเพียง เขาสิลองจักสามชั่วโมงจักรอบครับ เดี๋ยว รอเบิ่งแอมมันครับ ตาไฟก็รู้สึกว่านิ่งดีครับ แล้วรอบเปิดเพลงมาตาเสียงโคตรดังเลยครับ เบิ่งการ balance เฟสครับ เรียกว่า balance กันดีครับ เราต้องใช้ระดับแบบ เป็นนี่บ่ซับโมปานใด ครับตาไฟนิ่งดี อ่ะ
เดี๋ยวคนโทรมาติดต่อเครื่องเสียงอยู่
นั่งเล่นนอนเล่นถาแล้วมัน
เออนอนเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าโทรมาติดตัวงานนี่บ่ได้รับสัมผัส โฆษณาไม่เดียวโฆษณาเดียวนะ เดี๋ยวสิเรียนประมาณจักชั่วโมงเนาะจังจังสิจังสิกลับไปเบิ่งคันอีกคันหนึ่งครับ อันนี้มามาทดสอบเครื่องปั่นครับ
ทั้ง
มื้อนี้ว่ามันสิรอดบ่เพราะว่าซื้อซื้อมาตัวนี้เป็น หกสิบเค ครับผมในราคาประมาณแสนครับผมแสนหนึ่งนี่ล่ะแสนส่วนๆนี่แหละครับเลยเลยออกมาลองเบิ่งว่ามันสิรอดบ่ครับเพราะว่ามันอยากมีฮ้อนจังหน่อยครับก็เลยเอามาลองว่ามืองานจริงแค่ สามสี่ ชั่วโมงนี่มันสิรอดบ่ก็เลยมาลองเบิ่งครับมื้อนี้ก็สิเปิดทิมไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมงครับว่าสิรอดบ่ก็สิมานั่งเล่นนอนเล่นนี่ล่ะบัด
เสบียงครับผมขนม
เสบียงขนม
อันนี้ขนมเพื่อนบีมนั่นนี่ เราเสียมเมืองครับแซนด์วิช
นี่มีมีมีสองใส่มีสอง
อันนี้แต่ก่อนแกเชฟญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นเอ่ออยู่สนามบินดอนเมืองครับโควิดเลยได้มาอยู่บ้านไม่เฮ็ดการเกษตรซาแกก็มีฝีมือการเฮ็ดอาหารอยู่แล้วครับเชฟญี่ปุ่นเฮ็ดแซนด์วิชสู่กินนี่ครับไส้ทะลักผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจอยากซิมเบิ่งก็ติดต่อเพื่อนได้ครับเฟซกับสุภชัยบุญทิพย์ครับนี่แซนด์วิชไส้ทะลักเดี๋ยวให้เบิ่งซิมให้เบิ่งเลยครับนี่อืมรสชาติดีครับระหว่างหมูหยองกับแฮมกับปูอัดแล้วก็มีซอสพริกมายองเนสเนี่ยครับเข้ากันเลย
ของฟรีครับต้องย่องกันหน่อย
เสร็จแล้วตัวไว้
แซ่บแซ่บแซ่บด้วยกัน
อันนี้เนี่ยมัน
เบิ่งอันนี้มีใส่สีเขียวนะครับเออนี่นี่ครับผมใส่
อันนี้สาหร่าย
สาหร่ายเดี๋ยวชิมกันโอ้ยกันยำกรอบๆดีเดี๋ยวย่างฟังเสียงอยู่ครับเดี๋ยวเขาก็หาหมองนั่งเล่นอยู่นี่ละ
ครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งสไตล์เพลงแดนซ์ลองเบิ่งครับก็ถือว่าโอเคดีกลางเหลืออยู่สองตู้ครับบ่ได้เปิด
เออตอนนี้ก็อยู่ไกลพอสมควรเนาะ
ประมาณเกือบห้าสิบเมตรครับ
แมน
ก็ถือว่าโอเคบ่มีจุดบอด
เสียงดังแห้งครับ
ห้าสิบเมตรคุ้มได้
อ่ะ
สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองยางฟังมึงกันมันบ่มีมันบ่บอดเนาะ
นะครับมันสิมันบ่ค่อยมีจุดบอดครับถ้าเราจูนได้ที่เป็นจังซี่แหละครับเหลือตู้ชุดหลังครับเดี๋ยวก็ต้องได้จูนใช้กันอีกครับเสียงมันสิได้รอบทิศโอ้ยโฆษณา
ผมอยากเลิกเพื่อได้อยู่เห็นเขามีความสุขกับชีวิต
อะไรเปลี่ยนเลย
ผมอยากเลิกเพื่อเอาชนะตัวเอง ผมอยากเลิกเพื่อมีวันที่สุขที่สุดในชีวิตอีกครั้ง
เออ กำลังได้ดีเลยนี่อ่ะฮอนเดี๋ยวฮอนเดี๋ยว
ให้การเลิกบุหรี่เป็นไปได้ด้วยความตั้งใจ
เออโฆษณาซ้ำ
เคี้ยวหมากฝรั่งนิโคเรตคูลมิ้นท์สองมิลลิกรัม เพื่อช่วยลดอาการอยากบุหรี่ แค่คุณมุ่งมั่น เราพร้อมอยู่เคียงข้างนิโคเรตคูลมิ้นท์สองมิลลิกรัม มีตัวยานิโคติน ยาช่วยเลิกบุหรี่
เออ
ชนิดหมากฝรั่งสำหรับเคี้ยว
โฆษณาก็เจ้านำครับ
ใหม่นิโคเรตอินวิซิแพดแผ่นแปะผิวหนัง ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ตัวยานิโคติน ยาช่วยเลิกบุหรี่ชนิดแผ่นแปะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus
ว่าว่ามันลงภาพยนตร์พุ่นแหละครับ นะครับอ่า คันนี้เปิดเศร้าสิดังม่วนครับ เพราะว่าจูนใส่เปิดเศร้า บ่ทันได้เฮ็ดละระบบเล่นสดครับคันนี้ เดี๋ยวพาย่างชมมึงครับมันสิบ่บอด เพราะเราสามารถกำหนดได้ครับให้เสียงมันไประยะส่ำใดส่ำใดความถี่เท่าใดครับ ตอนเราจูน กลับมาด้านข้างก็โอเค เออทางข้างแฮ่งเบียดดีว่ะ
ข้างข้างแห้งนุ่มดี
เพราะ
ออกข้างข้างเนาะ
มันบ่คาหัว ข้างหน้าอยากคาหัวจักหน่อย แต่เสียงเสียงกลาง
อะ
เสียงกลางชุดนี้มันสิบ่บ่ค่อยออกข้างมันสิออกตรง
แม่น แต่ก็ได้อยู่ น้ำเหี่ยวเหี่ยวพื้นที่หนทางบ่กว้างดอก
พื้นที่แคบๆ
น้ำเหี่ยวหนทางนอนบ่กว้างปานใดแง่แง่หนทางได้อยู่มาเนี่ย ขนาด
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี่ก็สิพอส่ำนี้ก่อนครับเอาพอหอมปากหอมคอให้เบิ่งครับแล้วก็รอเบิ่งอ่า มื้อแห่วันที่สิบสามครับออกงานบ้านเจ้าของครับ เป็นการ เปิดไฟก็ว่าได้ครับ ออกงานแห่งานแรกแต่ตอนนี้เราแล้วอยู่ครับ อ๋อ ครับเครื่องปั่นเฮาก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับน่าจะผ่านอยู่ครับ บ่น่าจะมีปัญหาหยัง ตอนนี้ก็ลองประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบสาม เดี๋ยวต้องเฮ็ดถังพักน้ำใส่ครับเพราะเราเฮ็ดถังพักน้ำใส่อยู่น้ำมันย่อยว่ะ
มาเช็ค
ย่อยออกนู่น
ว่าเครื่องปั่นเขาเป็นยังไง นี่ครับมาเช็คกับบ่มีดอก
ตอนมันก็บ่ถือว่าร้อนปานใดมันบ่ายได้อยู่
อ๋ออิหยังนี่วะ
หยัง ก็น้ำเด้
แม่นแม่นเป็นผง ผงมันจะใส่วะโอ้ควันควันควันตก
ควันเขม่าวควัน
เมาควันโอ้ยร้านนี้ มาเช็คเบิ่งว่ามันผ่านบ่ครับมื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่
บ่ได้ ใส่น้ำยาหล่อเย็นบ่หม้อน้ำตัวนี้
บ่ ครับ นี่แหละน้ำมันออกนี่เนาะ
อืมมันต้องมีถังพักมันละใส่ถังพัก
แม่น ไปผ่านงานงานว่ะ
งานมันเป็นหยังดอกประสานพัดลมมันนี่ซื่อ สายพานพัดลมหม้อน้ำมันซื่อมัน
น้ำมันออกมาแต่ใส่บะหมุงหนึ่งนี่ตรงนี้ แล้วต้องไปเซ็ตซีลไหมครับนี่ตรงนี้ มันจะเหี่ยวออกมา
ซึมบ่
ซึมมาแต่ใส่บะนี่ เป็นน้ำมันเครื่อง เราต้องเซ็ตออกเบิ่ง ว่าออกมาแต่ใส่
ถ้าคิดว่าบ่น่าสิมีปัญหาหยัง
แม่นโอเคแล้ว
ผ่านน่ะ
ก็มีห้อยซีลมันนิดนิดนึงครับนี่ซีลบ่ค่อยดีเท่านี่ก็ได้ย่ำย่ำเขาจักหน่อย นี่ซีลย่ำเขา มาร้อนอบเอาแต่ว่าอันเครื่องปั่นนี่ไฟแบบบ่ติ่งเลยครับ
แฮงแรงดี
แรงครับไฟบ่ติ่งเลย
ตอนนี้ก็เซาควันแล้วที่มันควันนั่นบ่ได้สตาร์ทจักเที่ยซื่อมันก็เลย
แม่น
มีการตกค้างตกหยัง
เนี่ยนี่นี่นี่น้ำน้ำมันใหญ่เลย
เออหม้องพักน้ำมันยังไง
เราหาขวดมาใส่เนาะ เราอยากกับขวดมาใส่ ขวดหนึ่ง
อ่ะโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนครับ
นะ
ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับหน่วยสองนี่ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม ตอนนี้
แห่แจ็คกิมซาว
ไปครับเดี๋ยวเดินทางกลับมานี่
แล้วเขาก็สิ กลับบ้าน
กลับบ้านครับออกมานอกบ้านตอนนี้
ลานเคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ